นอนกับแม่ <laughs> แม่พานอนถึงจะยอมนอน ไม่งั้นจะเดินไปหาแต่ข้าวต้ม อ่ะพูดดังไม่ได้อีกแม่อยากพูดดังจะนอนแม่ แม่พูดดังไม่ได้ โอ้แม่กำลังนอนนะแม่พูดเสียงดังใช่ไหม แม่กระซิบเบาๆก็ได้ จะไปหาแต่ข้าวต้ม แม่นอนด้วยถึงยอม นอนแล้วก็หลับ แม่ต้องเอาหมอนเนี่ยมานอนข้างๆ มานอนข้างๆเขาเนี่ย เหมือนคนเลยข้าวสุก ติดแม่ คอสิเนี่ยคอใหญ่มาก ต้นคอสิ ใหญ่มากๆเลย หลับสบายเลยเขาอะ ข้าวต้มก็หลับอยู่ใต้กรงโน้นยังไม่ตื่นกัน คู่นี้ทำอะไร คู่นี้ทำอะไรลูก เขากล้องกับใครเนี่ย เขากล้องกับใคร FC เห็นสิเขากล้องกับใครลองทายสิ เขากล้องกับใครเนาะยังไม่ได้เห็นคอเลยยังไม่เห็นปลอกคอเลยใครลูก กล้องอยู่กับใคร ฮะ อ๋อแม่ไม่ได้ถามข้าวสุกแม่ถามกล้อง แม่ถามกล้องไม่ได้ถามข้าวสุกข้าวสุกนอนไป เดี๋ยวดูข้าวสุกก่อน ข้าวสุกนอนไปนะ นอนไปนอนหลับ นอนซะนอนซะ นอนกับแม่เนี่ย หมอนอยู่ตรงนี้แม่ก็นอนตรงนี้ข้างๆข้าวสุกนอนจับมือกันไว้ <laughs> จับมือกันไว้ถึงยอมนอน ดูสิเขากล้องกับใคร กล้องกับใครอ๋อ ข้าวปั้นนี่เอง วันนี้เป็นข้าวปั้น ข้าวกล้องกับข้าวปั้นนี่เองรักกันตลอดเขาอะ นี่ใครอันนี้ป้ากวย ป้ากวยอยู่นี่ คนสวยของแม่อยู่นี่เด็กน้อย โตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะแขนขายาวหมดแล้ว ข้าวสวยเนี่ย แขนขายาวแล้ว ต้มมา ต้มอยู่นั่น ต้มยังใส่คอล่าอยู่ แผลแห้งแล้วนะคะ แต่แม่กลัวต้มเข้าไปเลีย อีกก็เลยให้แผลแบบตกสะเก็ดมากกว่านี้ก่อน ถึงจะเอาปลอกคอออกให้นะ ถึงจะเอาคอล่าออกให้นะลูกนะ นอนตรงนี้เหมือนเดิม ไม่ไปไหนเลย ไม่วิ่งหาข้าวสุกเลยนะคะ มีแต่ข้าวสุกอยากเดินหาข้าวต้ม จนแม่ต้องพาข้าวสุกนอน กอดกันนอนถึงยอมนอนข้าวสุกอ่ะ จะเดินมาหาแต่ข้าวต้ม ไปดูข้าวสุกกันนะคะ นอนกับแม่ นอนกับแม่ครับ